สว
สวัสัดีครับ
สดีคร
วันันี้ผมก็จะมาเอา
บ เรามา ชีวิตเรา
ตัวรอดเอาชีวิตรอดในป่านะครับ ก็นี่คือผมสร้างบ้านกันนะครับ นี่คือบ้าน ของผมนะครับดูสิครับ สร้างเมื่อกี้เองนะครับ และนี่คือเสียมของผมแล้วก็เป็นอาวุธของผมด้วย มันสามารถขุดดินได้
สามารถพักเคยกินได้นี่นะ
จะจุดปลูกต้นไม้ได้นะครับ แล้วก็ไว้ตีพวกสัตว์ป่าได้ครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ ก็วันนี้ก็
ก็ไม่มีอะไรมาก
นี่คืออะไรไม่รู้นะครับก็ นี่ก็คือที่นั่งของผมนะครับ ที่นั่งรอบๆกองไฟนะครับ
ไม่มีตักกา
แล้วก็ ผมก็จะ แล้วก็ อันนี้คือดูในบ้านของผมนะครับบ้านผมก็จะเป็นอย่างนี้นะคะท่านผู้ชม โอ้โหมันมืดตึ๊บตื้อเลยนะคะท่านผู้ชมครับ
เพราะมันคือบ้านของป่าไงล่ะ
นี่นะครับบ้านของผม แล้วก็ เดี๋ยวผมก็จะทำที่นอนนะครับทำที่นอนให้มันสวยๆนะครับเนี่ย ผมนะครับผมจะเอาไม้มากองกันนะครับ แล้วก็ทำให้ที่นอนมันสวยๆนะครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ มาหันมานี่ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมเจออะไรไม่รู้นะครับ มันอยู่ตรงนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ ผมเจออะไรไม่รู้แล้วครับ ออกไปเผา เจออะไรไม่รู้นะครับ ก็บอกมันเป็นแมงอะไรไม่รู้ครับแมงอีนูนหรือเปล่าไม่รู้นะครับหรือแมงอีนี่ไม่รู้ครับแมงอีนี่ มันอยู่ตรงนั้นครับท่านผู้ชมครับ แต่ผมทุกคนอาจจะไม่เห็นว่ามันอยู่ลึกนะครับเดี๋ยวเฮ้ย เอามาสิโอ้ทุกคนครับมันตายยังครับเฮ้ยมันหนีโอ้ย เฮ้ยทุกคนผมเจอรูอะไรไม่รู้ครับท่านผู้ชม เฮ้ย โอ้โหลึกเลยครับท่านผู้ชมครับ ดูสิครับ
ไปเอาอาวุธให้หน่อย
ใครไม่รู้ขุดไว้นะครับท่านผู้ชมอาจจะเป็นกับดักของพวกคนป่านะครับคนป่าอุกาอุกานะครับ
ไปเอาให้หน่อยไปเอาอาวุธให้หน่อย
นะครับทุกคนตอนนี้ผมติดกับดักนะครับดูดิโอ้โห เปื้อนหมดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปเอาอาวุธให้หน่อย
แล้วแม่อีนูมันหายไปแล้วอ่ะดูโพรงมันอยู่นั่นอ่ะแล้วแม่อีนูหายไปแล้วครับท่านผู้ชมครับมันน่าจะหนีไปแล้วมันหนีไปแล้ว ตอนนั้นเมื่อกี้นะครับผมติดกับดักคนป่านะครับทุกคนมาดูนี่ครับ ตามมาเลยครับเนี่ยกับดักคนป่านะครับ ดูสิทุกคนมันติดลงไปลึกมาก ดูสิ โอ้ ไปนะโอ้ เอ้า มันมีตัวอะไรอยู่เนี่ยครับท่านผู้ชม ครับ โห ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวก็ปีใหม่ผมก็จะมาสร้างเตียงนอนนะครับสวัสดีครับ